สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์สดใสมาพร้อมกับสินค้าที่สีสดใสเหมือนกัน อันนี้วันนี้จะพามาดูโชว์รูมนะคะ โชว์รูมที่ตั้งจะอยู่ที่หมู่บ้านสุชาบางบัวทองนะคะ ที่ท่านมองเห็นเนี่ยจะเป็นชุดสายรัดนะคะ สายรัดก็จะมีขนาด มีหลายขนาดรับน้ำหนักนะ อย่าถามนะว่าสายรัดเส้นเท่าไหร่ เลือกมาก่อนนะคะว่าใช้รุ่นไหนแบบไหนยังไงความยาวกี่เมตร ถ้ายังไม่ทราบไม่เคยใช้ เปลี่ยนจากเชือกมาแล้วอยากจะมาใช้สายรัดปรึกษาก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยแนะนำให้นะคะ เพียงแค่ท่านบอกมาว่าท่านจะใช้รัดอะไรน้ำหนักประมาณไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวแนะนำให้ด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นิรภัยส่วนบุคคลนะคะ เป็น safety harness เป็นสายรัดรัดทั้งตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายรัดสายยกสเปคแปลกๆที่ท่านดีไซน์เองนะคะ ก็ปรึกษาได้นะคะว่าทำได้ไหมทำแล้วยกได้จริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่เป็นตะขอนะคะ ก็คือ ในส่วนของโซ่เนี่ยก็มาปรึกษากันไว้ก่อนว่าเลือกใช้แบบไหนยังไงดีนะคะ แล้วก็ มาคิดคำนวณกันใช้น้ำหนักเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะคะในส่วนของโซ่ก็สามารถที่จะสั่งงานล่วงหน้าไว้ภายในไม่เกิน 2 วันทำการนะคะ ท่านก็จะได้รับสินค้าที่ท่านสั่งไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่สั่งทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะ เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายก็จะเป็นสลิงอ่อนโพลีเอสเตอร์ ตรงนี้เรียกสลิงแบนนะ หรือเรียกสายพานยกของ belt ยกของส่วนด้านนี้จะเรียกสลิงกลมนะคะ แล้วก็มีประกอบเป็นชุดยก ก็จะมีพวกข่วงเหล็ก มีสเกนที่ใช้เชื่อมต่อ แล้วก็มีตะขอต่างๆนะคะ หากท่านอยากจะเข้ามาดูหน้าร้านนะคะ เพื่อให้เราช่วยออกแบบหรือมาขอคำปรึกษาก็ ช่วงนี้ก็เว้นระยะนิดหนึ่งก็น่าจะยังพอได้อยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ท่านทราบอยู่แล้ว ท่านรีบใช้ของก็สามารถที่จะสั่งล่วงหน้าได้นะคะ แล้วก็รอรับหน้าร้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของบริการจัดส่งก็มีค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้วันจันทร์สีเหลืองนะคะ ก็ ไซส์3ตันก็จะออกกันเยอะหน่อยพาเลทกันออกนะคะ สีเหลืองสดใสวันนี้สีเหลืองเหลืองอร่ามเลยนะคะ พาชมหน้าร้านขอบคุณที่อุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี